Wait a minute. Who are you?
ก็สวัสดีพวกหัวเกรียนทั้งหลายด้วยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กูด้วย แล้ววันนี้กูก็จะมาแจกสูตรเกียร์สเต็ป 414 ให้พวกมึงดู แล้วพวกมึงก็จงดูคลิปกูให้จบด้วยล่ะ อย่างแรกที่พวกมึงทุกคนต้องทำเลยก็คือไม่ต้องกดข้ามดูไป กูล้อเล่นจะข้ามก็ข้าม โอเค อย่างแรกกูก็จะไม่พูดมากทำเพลงทำมะเขือเปราะแปะกระท้อหน้าแว่นกูก็จะขับให้พวกมึงดูเลย แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้รถก็รอก่อนนะกูกำลังตามแจกให้อยู่ ไม่รอมึงก็ไม่ต้องเอา กูรอเล่นกูกำลังตามแจกให้อยู่นะทุกคน พวกมึงเชื่อกูไหมล่ะ กูบอกแล้วว่าเกียร์นี้แม่งแรง นี่กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวไปดูสูตรเกียร์กันเลยดีกว่า ปุย ทุกคนอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมรถผมถึงแรงขนาดนี้ เดี๋ยวกูจะให้พวกมึงดูความลับ นี่ไงช่างประจำอู่ของผม ซ่อมกันทั้งวันใน2ตัวเนี้ย โอเคก็เดี๋ยวเราทุกคนไปดูสูตรเกียร์กันเลยดีกว่าไปหรือทุกคนจะไปซ่อมกับช่างประจำอู่ผมก็ได้นะ เน้นนะ ใช้คำว่าซ่อมไม่ได้แต่ง นี่ก็คือสูตรเกียร์นะทุกคนก็ปรับเล็กปรับน้อยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กูด้วยนะทุกคนเพื่อที่กูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและแจกรถให้พวกมึงทุกคนเรื่อยๆโอเคก็อย่างตามที่กูบอกนั่นแหละ อันนี้ก็คือช่วงล่างก็ปรับตามที่ทุกคนถนัดเลยนะหรือว่าจะทำตามก็ได้แล้วส่วนไอ้ตัวนี้พวกมึงก็ reset มันไปเลยโอเคคลิปนี้กูก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและแจกรถต่อไปเรื่อยๆเลยกดเลยกดเลยกด
กดกดด้วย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 
sub ให้กูไปก่อนปุย
ด้วย